ธรรมะกับคำสอน ต้นกำเนิดของมนุษย์คืออะไร เกิดมาจากที่ใด ฟ้าดินสรรพสิ่งก่อเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่น่าค้นคิดในชีวิตของแต่ละคน ซึ่งมีน้อยคนนักที่จะหาคำตอบนี้ได้ ศาสนาที่มีมากมายหลากหลาย ความแตกต่างดูเหมือนจะมีมากมาย พวกเราควรจะทำความเข้าใจและค้นพบสัจธรรมอันเป็นนิรันดร์ได้อย่างไร วันนี้การที่พวกเราได้รับวิถีธรรม ศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรมนั้นมิใช่เป็นการนับถือศาสนาหรือเชื่อถือแต่คำสอน ระหว่างธรรมะกับคำสอนจะแยกแยะได้อย่างไร ในเมื่อพวกเราได้รับวิถีธรรมกันแล้วก็ควรจะศึกษาให้ลึกซึ้ง จึงจะไม่ผิดเพี้ยน จึงจะไม่ผิดต่อความทุ่มเทของผู้แนะนำรับรอง ธรรมะคืออะไร ธรรมะเป็นสภาวะของฟ้าปางก่อน ไร้รูปไร้ลักษณ์ไร้เสียงไร้กลิ่น ไม่อาจจะเอ่ยกล่าวหรือวิเคราะห์ได้ เป็นต้นกำเนิดของฟ้าดิน เป็นผู้ควบคุมสรรพสิ่ง ในคัมภีร์ชิงจิงจงบันทึกไว้ว่า มหาธรรมไร้รูปลักษณ์ แต่ก่อเกิดฟ้าดิน มหาธรรมไร้ความผูกพัน แต่โคจรตะวันเดือน มหาธรรมไร้นาม แต่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งให้เจริญเติบโต เราไม่รู้จะเรียกชื่อว่าอะไร จึงฝืนขอเรียกว่าธรรมะ ในคัมภีร์ศาสนาเต๋าบันทึกไว้ว่า เมื่อยังไม่มีฟ้าดิน ฟ้าดินก็อยู่ในธรรมะ เมื่อมีฟ้าดิน ธรรมะก็อยู่ในฟ้าดิน กฎเกณฑ์ของธรรมเรียกว่าหลักธรรม ธรรมะก่อเกิดฟ้าดินและสรรพสิ่ง ซึ่งต่างก็มีหลักธรรมอยู่ในนั้น อยู่ในฟ้าเรียกว่าหลักธรรมของฟ้า อยู่ในแผ่นดินเรียกว่าหลักธรรมของแผ่นดิน อยู่ในสรรพสิ่งเรียกว่าหลักธรรมของสรรพสิ่ง อยู่ในคนเรียกว่าหลักธรรมของจิตญาณ เมื่อมี หลักของ เมื่อมีหลักธรรมของจิตญาณนี้แล้วมนุษย์จึงจะพูดมองฟังและเคลื่อนขยับได้ สภาวะเดิมของ ธรรมะ เป็นความว่าง การสำแดงของธรรมะเป็น ศักยภาพอัน อัศจรรย์ ธรรมะนั้นไม่มีการปรุงแต่ง ไม่เกิดไม่ดับ เดิมทีก็เป็นเช่นนี้ และเป็นอย่างนี้ตลอดไป อีกทั้งยังเป็นสภาวะที่เที่ยงแท้ถาวรเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล ธรรมะอยู่ในคนเรียกว่าจิตญาณ ไม่ใช่การนึกคิดพิจารณา ไม่ใช่อวัยวะรับรู้รับความรู้สึก หรืออารมณ์ความอยาก และไม่ใช่ศาสตร์นอกลู่เช่นไสยศาสตร์ อิทธิฤทธิ์เป็นต้น เราเฉียนเหยินกล่าวไว้ว่า หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ ถึงเป็นธรรมะ นอกนั้นแล้วเป็นคำสอนทั้งสิ้น เมื่อสำรวมจิตไว้ณจุดญาณทวาร จึงจะอยู่ร่วมกับพระอันตรธรรมมารดาได้อย่างแท้จริง ชื่อที่เรียก แตกต่างของธรรมะ เป็นนิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลง มีพร้อม ด้วยคุณธรรมทั้งปวง อยู่ในคนเรียกว่าธรรมญาณ หลินซิง พุทธจิต ฝอซิงก็คือจิตญาณ จื้อซิงก็คือจิตฟ้า เทียน ซินก็คือ เทียนซิน จิตฟ้าก็คือเทียนซินนะครับ สรรสร้างทุก สิ่งทุกอย่าง แทรกซ้อนและอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งภาษาจีนก็คืออี้ ไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าอนุตตรภาวะปู้จี เป็นจุดเริ่มต้นของฟ้าดินและสรรพสิ่งเรียกว่าปฐมภาวะไท่จี ปฐมภาวะก็คือไท่จีนะครับภาษาจีน ไม่เอ็นไม่เอียงเป็นสารณะของสรรพธรรมเรียกว่าความเป็นกลาง ความเป็นกลางก็คือภาษาจีนเรียกว่าจง หล่อเลี้ยง ฟูฟักสรรพสิ่งเรียกว่าคุณธรรม คุณธรรมภาษาจีนก็คือว่าเต๋อ ดำรงอยู่อย่างเที่ยงแท้ถาวร เคลื่อนโคจรอย่างไม่หยุดยั้งเรียกว่าศรัทธาจริงใจมีสัจจะ ศรัทธาจริงใจมีสัจจะภาษาจีนเรียกว่าเฉินนะครับ งานพร้อมสมบูรณ์ที่สุดเรียกว่าสภาวะอันสมบูรณ์ดีงามที่สุด สภาวะอันสมบูรณ์ดีงามที่สุดภาษาจีน อ่านว่าจื้อสัน หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งโดยไม่แบ่งแยกดัง เนื้อเดียวกันเรียกว่าเมตตาธรรม เมตตาธรรมก็คือหยน สืบสัมพันธ์ตอบสนองได้ไม่สิ้นสุด ลึกล้ำยากจะคาดคะเนเรียกว่าอัศจรรย์ อัศจรรย์ว่าเหมียว เมี่ยว ก่อเกิด อย่างไม่หยุดยั้งควบคุมไปทั่วทุกที่เรียกว่าฟ้าฟ้าคือภาษาจีนเรียกว่าเทียนหลักธรรมฟ้าก็คือหลักธรรมฟ้าภาษาจีนคือเทียนเต้า เดิมทีก็เป็นเช่นนี้เรียกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติภาษาจีนว่าจื้อหยาง ตะถาตาความเป็นเช่นนี้เอง จนอยู่ ตัถะ ตาความเป็นเช่นนี้ เอง ภาษาจีนคำว่า เจิ้นหู แผ่คุมไปทั่วทุกที่เป็นสภาวะเดิมแห่งสรรพธรรมเรียกว่าพุทธธรรมการ พุทธธรรมการนะครับ ภาษาจีนก็คือฝ่าเซินฝอ พระมหาวจโรธไวจโรธ เต้าฉือหู้ไหล เป็นผู้ควบคุมสรรพสิ่งของชีวิตเรียกว่าพระเจ้าพระเจ้าก็คือภาษาจีนว่า ซันตี้พระอาล็อก ภาษาจีนว่าอาลาเจินเฉิน พระผู้สร้างก็คือจวน อูจู้ ใน ยุคไปหยางเทิดทูนพระนาม องค์ธรรมมารดาว่าพระอันตรธรรมมารดา มิงมิงซักตี้ อู่เลี่ยนชินฉี จื้อชุนจือเซิน สั้นเจียนฉือฟั่ง หวัง หลิงเจิน จ้าย พระอนุตตรธรรมเจ้า อมิตตาสุญญตา ชะขัตตายาผดก ไตรภพทศทิศ เจ้าแห่งสัพ วิญญาณ คำสอนคืออะไร คำสอนก็คือวจนะ ที่ พระอริยะกล่าวไว้ หลังจากได้กระจ่างแจ้งหลัก กระจ่างแจ้งธรรมแล้วคนทั่วไปดำเนินปฏิบัติตามหลัก การ สอนสั่งชี้แนะของพระอริยะเรียกว่าบำเพ็ญธรรม คำสอนต่างอาศัย รูปลักษณ์ หากไม่มีรูปลักษณ์ก็ไม่อาจดำรงอยู่ได้ การปฏิบัติคำสอนจะแตกต่างไปตามบุคคล ตามวัฒนธรรม การดำรงชีวิตและประเพณีที่แตกต่างกัน จึงมี5ศาสนาและลัทธิศาสตร์เกิดขึ้นมากมาย สอนให้ผู้คนบำเพ็ญจิตหล่อเลี้ยงญาณ ความชั่วทั้งปวงอย่าทำ มุ่งกระทำแต่ความดี คำสอนนั้นเป็น สังคตธรรม มีการปรุงแต่ง มีรูปแบบการสอนที่แตกต่างกันไป เช่นการบรรยายพระสูตร อัฏฐธรรมเป็นต้น ส่วนการเข้ายานนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเหล่านี้เป็นธรรมวิถีการบำเพ็ญในศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างธรรมะกับคำสอน ธรรมะเป็นสัจธรรม อันนิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีสัจธรรมก็ไม่มีคำสอน ธรรมะนั้นแต่เดิมก็ดำรงอยู่แล้ว จึงเป็นนิรันดร์ แต่คำสอนมิใช่มีมาแต่เดิม จึงเสื่อมสูญไปได้ ธรรมะนั้นเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นต้นกำเนิด แต่คำสอนมีมากมายหลากหลาย เป้าหมายของพระอริยะ ที่บัญญัติคำสอนขึ้นก็เพื่อ นำพาเวไนยมุ่งสู่ธรรม การถ่ายทอดธรรมจึงต้องมีอนุตตรองค์การ อำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่ฟ้า ส่วนการเผย แพร่ประกาศคำสอนไม่จำเป็นต้องมีอนุตตรองค์การ มีมนุษย์เป็นผู้ควบคุมชะตาการธรรมนั้นสนองไปตามเกณฑ์ชะตาของภัยพิบัติ มีกำหนดวาระไว้โดยเฉพาะ ส่วนคำสอนนั้นบัญญัติไว้ ตามความเหมาะสมไม่มีจำกัด ธรรมะมีพงศาธรรม สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ส่วนคำสอนบัญญัติขึ้นมา ก็เพื่อมนุษย์ไม่มีการสืบสานชีพจรถ่ายทอดวิถีจิต นับถือศาสนา เชื่อในคำสอน แต่ไม่บำเพ็ญธรรมก็ไม่อาจหลุดพ้นการเกิดตายได้ มีเพียงเข้าใจหลักสัจธรรม คืนสู่จิตเดิมแท้บำเพ็ญจิตตามหลักสัจธรรมจึงจะหลุดพ้นได้ หากไม่กระจ่างในธรรมก็จะทำให้คำสอนเกิดความขัดแย้งกัน ดังเช่นสงครามศาสนาและเปลี่ยนคุณลักษณะเดิมไปได้ง่าย ยุคสัทธรรมปฏิรูปและยุคปลายสัจ ยุคปลายพระสัจธรรม คำสอนเกิดขึ้นโดยอาศัย ธรรมะ ดังนั้นเมื่อมีธรรมะก็ย่อมมีคำสอน แต่คำสอนไม่ห่างจากรูปลักษณ์ ดังนั้นมีคำสอนก็ไม่แน่ว่าจะมีธรรมะ ธรรมะนั้นหลุดพ้นได้โดยตรง ส่วนคำสอนนั้นค่อยๆฝึกฝนบำเพ็ญบ่มเพาะ ธรรมะนั้นเข้าถึงแก่นธรรม ได้โดยฉับพลันไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ ส่วนคำสอนนั้นต้องอาศัยการฟังคิดและการและบำเพ็ญอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่หลีกห่างจากรูปลักษณ์ พระอริยะถ่ายทอดธรรมอย่างไร พระอริยะอาศัยวิถีจิตมาถ่ายทอดธรรม วิถีจิตนั้นไม่มีการปรุงแต่งเป็นธรรมวิถีที่ทำให้จิตใจสื่อ ที่ เป็นวิถี ที่ทำให้จิตใจ คืนสู่จิตญาณเดิมไม่อยู่ในลายลักษณ์อักษรถ่ายทอดนอกคำสอน ธรรมะคือจิตญาณดวงนี้ ไม่ย้อนมองส่องตนก็สำนึกรู้ได้ว่าอยู่ตรงหน้านี้เอง ดังนั้นการที่พระวิสุทธิอาจารย์อาศัยหนึ่งจุดชี้ เบิกญาณ ณทวาร ก็คือการถ่ายทอดธรรม ธรรมะนั้น ทุกๆคนเดิมทีก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องใช้พระวิสุทธิอาจารย์ชี้แนะให้จึงจะตื่นแจ้งได้ สิ่งที่พระอริยะ ถ่ายทอดนั้นมีเพียงธรรมะเพื่อให้กระจ่าง แจ้งจิตเดิมไม่มีสิ่งอื่นใด พงศาธรรมเริ่มต้นจาก อริยราชฝูซี่ พงศาธรรมเริ่มต้นจากพระ พงศาธรรมเริ่มต้นจากอริย ราช ฝูสี จนถึงปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 64 คือพระธรรมาจารย์และพระธรรมจารินี ธรรมะที่ถ่ายทอดนั้น แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเปลี่ยนแปลง สรุป จัดตั้งหมื่นศาสตร์ถ่ายทอดคัมภีร์ก่อน สุดท้ายอนุตตรธรรมจัดเก็บงานสมบูรณ์ วาระสุดท้ายเพื่อการตื่นแจ้ง เปิดการปกโปรดครั้งใหญ่ ได้รับหนึ่งจุดได้รับวิถีธรรมนี้จึงจะ คืนสู่ ต้นกำเนิดเดิม กราบเฝ้า องค์ธรรมมารดาได้
หากผู้น้อยได้อ่าน ผิดเพี้ยนไป อ่านแล้วไม่เข้าใจ ก็กราบขอ พระศาสดาทั้ง 5 และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก โปรดเมตตาประทานอภัยด้วยที่ ความรู้เล็กเพียงเล็กน้อย แล้วก็อ่านหนังสือไม่ค่อยเก่ง อาจจะมีตกหล่นไปบ้าง สะกดผิดบ้าง ก็ต้องกราบขออภัย ก็ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อ เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อยให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ